นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิติ พระสุตตันตปิฎกมัชฌิมนิกายมูลปนาถเล่มที่สิบสองหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าเรื่อง มหาสติปัฏฐานสูตร เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานหัวข้อที่หนึ่งร้อยสิบสามภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ อย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้หนึ่ง เมื่อเสวยสุขเวทนาหรือความรู้สึกสุขก็รู้ชัดว่าเราเสวยสุขเวทนา สอง เมื่อเสวยทุกขเวทนาหรือความรู้สึกทุกข์ก็รู้ชัดว่า เราเสวยทุกขเวทนา สาม เมื่อเสวยอทุกขมสุขเวทนา หรือความรู้สึกไม่ทุกข์ไม่สุขก็รู้ชัดว่า เราเสวยอทุกขมสุขเวทนา สี่ เมื่อเสวยสุขเวทนาที่มีอมิตรก็รู้ชัดว่าเราเสวยสุขเวทนาที่มีอมิตร ห้า เมื่อเสวยทุกขเวทนา สุขเวทนาที่ไม่มีอมิตรก็รู้ชัดว่าเราเสวยสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตร หก เมื่อเสวยทุกขเวทนาที่มีอมิตรก็รู้ชัดว่าเราเสวยทุกขเวทนาที่มีอมิตร เจ็ด เมื่อเสวยทุกขเวทนาที่ไม่มีอมิตรก็รู้ชัดว่าเราเสวยทุกขเวทนาที่ไม่มีอมิตร แปด เมื่อเสวยอทุกขมสุขเวทนาที่มีอมิตรก็รู้ชัดว่า เราเสวยอทุกขมสุขเวทนาที่มีอมิตร เก้า เมื่อเสวยอทุกขมสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตรก็รู้ชัดว่าเราเสวยอทุกขมสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตร ด้วยวิธีนี้ภิกษุพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายภายในอยู่ พิจารณาเห็นเวทนา ในเวทนาทั้งหลายภายนอกอยู่หรือพิจารณาเห็นเวทนา ในเวทนาทั้งหลายทั้งภายในทั้งภายนอกอยู่ พิจารณาเห็นธรรมเป็นเหตุเกิดในเวทนาทั้งหลายอยู่ พิจารณาเห็นธรรมเป็นเหตุดับในเวทนาทั้งหลายอยู่ หรือพิจารณาเห็นธรรมทั้งธรรมเป็นเหตุเกิดทั้งธรรมเป็นเหตุดับในเวทนาทั้งหลายอยู่หรือว่าภิกษุนั้น มีสติปรากฏอยู่เฉพาะหน้าว่าเวทนามีอยู่ก็เพียงเพื่ออาศัยเจริญญาณเจริญสติเท่านั้นไม่อาศัยตัณหาและทิฏฐิอยู่ ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรอะไรในโลกภิกษุจึงชื่อว่าพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่อย่างนี้แล เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจบ จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ภิกษุทั้งหลายภิกษุพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่อย่างไรคือภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่งจิตมีราคะก็รู้ชัดว่าจิตมีราคะ สองจิตปราศจากราคะก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากราคะ สามจิตมีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตมีโทสะ สี่จิตปราศจากโทสะก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากโทสะ ห้าจิตมีโมหะก็รู้ชัดว่าจิตมีโมหะ หกจิตปราศจากโมหะก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากโมหะ เจ็ดจิตหดหู่ก็รู้ชัดว่าจิตหดหู่แปดจิตฟุ้งซ่านก็รู้ชัดว่าจิตฟุ้งซ่าน เก้าจิตเป็นมหคตะก็รู้ชัดว่าจิตเป็นมหคตะ สิบจิตไม่เป็นมหคตะก็รู้ชัดว่าจิตไม่เป็นมหคตะ สิบเอ็ดจิตมีจิตอื่นยิ่งกว่าก็รู้ชัดว่าจิตมีจิตอื่นยิ่งกว่า สิบสองจิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าก็รู้ชัดว่าจิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่า สิบสามจิตเป็นสมาธิก็รู้ชัดว่าจิตเป็นสมาธิ สิบสี่จิตไม่เป็นสมาธิก็รู้ชัดว่าจิตไม่เป็นสมาธิ สิบห้าจิตหลุดพ้นแล้วก็รู้ชัดว่าจิตหลุดพ้นแล้ว สิบหกจิตไม่หลุดพ้นแล้วก็รู้ชัดว่าจิตไม่หลุดพ้น ด้วยวิธีนี้ภิกษุพิจารณาเห็นจิตในจิตภายในอยู่ พิจารณาเห็นจิตในจิตภายนอกอยู่หรือพิจารณาเห็นจิตในจิตทั้งภายในทั้งภายนอกอยู่ พิจารณาเห็นธรรมเป็นเหตุเกิดในจิตอยู่พิจารณาเห็นธรรมเป็นเหตุดับในจิตอยู่ หรือพิจารณาเห็นทั้งธรรมเป็นเหตุเกิดทั้งธรรมเป็นเหตุดับในจิตอยู่ หรือว่าภิกษุนั้นมีสติปรากฏอยู่เฉพาะหน้าว่าจิตมีอยู่ก็เพียงเพื่ออาศัย เจริญญาณเจริญสติเท่านั้นไม่อาศัยตัณหาและทิฏฐิอยู่ ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรอะไรในโลกภิกษุจึงชื่อว่า พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่อย่างนี้แลจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานจบ ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหมวดนิวรณ์ภิกษุทั้งหลายภิกษุพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่อย่างไรคือภิกษุในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายคือนิวรณ์ห้าประการอยู่ ภิกษุพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายคือนิวรณ์ห้าประการอยู่อย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้หนึ่งเมื่อกามฉันทะภายในมีอยู่ก็รู้ชัดว่ากามฉันทะภายในของเรามีอยู่หรือเมื่อกามฉันทะภายในไม่มีก็รู้ชัดว่ากามฉันทะภายในของเราไม่มี การเกิดขึ้นแห่งกามฉันทะที่ยังไม่เกิดขึ้นมีได้ด้วยเหตุใด ก็รู้ชัดเหตุนั้นการละกามฉันทะที่เกิดขึ้นแล้วมีได้ด้วยเหตุใดก็รู้ชัดเหตุนั้น และกามฉันทะที่ละได้แล้วจะไม่เกิดขึ้นต่อไปอีกด้วยเหตุใดก็รู้ชัดเหตุนั้น สอง เมื่อพยาบาทภายในมีอยู่ก็รู้ชัดว่าพยาบาทภายในของเรามีอยู่ หรือเมื่อพยาบาทภายในไม่มีก็รู้ชัดว่าพยาบาทภายในของเราไม่มี การเกิดขึ้นแห่งพยาบาทที่ยังไม่เกิดขึ้นมีได้ด้วยเหตุใดก็รู้ชัดเหตุนั้น การละพยาบาทที่เกิดขึ้นแล้วมีได้ด้วยเหตุใดก็รู้ชัดเหตุนั้น และพยาบาทที่ละได้แล้วจะไม่เกิดขึ้นต่อไปอีก ด้วยเหตุใดก็รู้ชัดเหตุนั้น สาม เมื่อถีนมิทธะภายในมีอยู่ก็รู้ชัดว่าถีนมิทธะภายในของเรามีอยู่ หรือเมื่อถีนมิทธะภายในไม่มีก็รู้ชัดว่าถีนมิทธะภายในของเราไม่มีการเกิดขึ้นแห่งถีนมิทธะที่ยังไม่เกิดขึ้นมีได้ด้วยเหตุใดก็รู้ชัดเหตุนั้น การละถีนมิทธะที่เกิดขึ้นแล้วมีได้ด้วยเหตุใดก็รู้ชัดเหตุนั้น และถีนมิทธะที่ละได้แล้วจะไม่เกิดขึ้นต่อไปอีกด้วยเหตุใดก็รู้ชัดเหตุนั้น สี่ เมื่ออุทธัจจะกุกุจจะภายในมีอยู่ก็รู้ชัดว่าอุทธัจจะกุกุจจะภายในของเรามีอยู่หรือเมื่ออุทธัจจะกุกุจจะภายในไม่มีก็รู้ชัดว่าอุทธัจจะกุกุจจะภายในของเราไม่มี การเกิดขึ้นแห่งอุทธัจจะกุกุจจะ ที่ยังไม่เกิดขึ้นมีได้ด้วยเหตุใดก็รู้ชัดเหตุนั้น การละอุทธัจจะกุกุจจะที่เกิดขึ้นแล้วมีได้ด้วยเหตุใดก็รู้ชัดเหตุนั้น และอุทธัจจะกุกุจจะที่ละได้แล้วจะไม่เกิดขึ้นต่อไปอีกด้วยเหตุใดก็รู้ชัดเหตุนั้น ห้า เมื่อวิจิกิจฉาภายในมีอยู่ก็รู้ชัดว่าวิจิกิจฉาภายในของเรามีอยู่ หรือเมื่อวิจิกิจฉาภายในไม่มีก็รู้ชัดว่า วิจิกิจฉาภายในของเราไม่มี การเกิดขึ้นแห่งวิจิกิจฉาที่ยังไม่เกิดขึ้นมีได้ด้วยเหตุใดก็รู้ชัดเหตุนั้น การละวิจิกิจฉาที่เกิดขึ้นแล้วมีได้ด้วยเหตุใดก็รู้ชัดเหตุนั้น และวิจิกิจฉาที่ละได้แล้วจะไม่เกิดขึ้นต่อไปอีกด้วยเหตุใดก็รู้ชัดเหตุนั้น ด้วยวิธีนี้ภิกษุพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายภายในอยู่ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายภายนอกอยู่ หรือพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายทั้งภายในทั้งภายนอกอยู่ พิจารณาเห็นธรรมเป็นเหตุเกิดในธรรมทั้งหลายอยู่ พิจารณาเห็นธรรมเป็นเหตุดับในธรรมทั้งหลายอยู่ หรือพิจารณาเห็นทั้งธรรมเป็นเหตุเกิดทั้งธรรมเป็นเหตุดับในธรรมทั้งหลายอยู่ หรือว่าภิกษุนั้นมีสติปรากฏอยู่เฉพาะหน้าว่าธรรมมีอยู่ก็เพียงเพื่ออาศัยเจริญญาณเจริญสติเท่านั้นไม่อาศัยตัณหาและทิฏฐิอยู่ ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรๆในโลกภิกษุจึงชื่อว่าพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายคือนิวรณ์ห้าประการอยู่อย่างนี้แลหมวดนิวรณ์จบ หมวดขันธ์ภิกษุทั้งหลายอีกประการหนึ่ง ภิกษุพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายคืออุปทานขันธ์ห้าประการอยู่ ภิกษุพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายคืออุปทานขันธ์ห้าประการอยู่อย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายคืออุปทานขันธ์ห้าประการอยู่ว่า หนึ่งรูปเป็นอย่างนี้ความเกิดแห่งรูปเป็นอย่างนี้ความดับแห่งรูปเป็นอย่างนี้ สองเวทนาเป็นอย่างนี้ความเกิดแห่งเวทนาเป็นอย่างนี้ความดับแห่งเวทนาเป็นอย่างนี้ สามสัญญาเป็นอย่างนี้ความเกิดแห่งสัญญาเป็นอย่างนี้ความดับแห่งสัญญาเป็นอย่างนี้ สี่สังขารเป็นอย่างนี้ความเกิดแห่งสังขารเป็นอย่างนี้ความดับแห่งสังขารเป็นอย่างนี้ ห้าวิญญาณเป็นอย่างนี้ความเกิดแห่งวิญญาณเป็นอย่างนี้ความดับแห่งวิญญาณเป็นอย่างนี้ด้วยวิธีนี้ภิกษุพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายภายในอยู่ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายภายนอกอยู่หรือพิจารณา เห็นธรรม ในธรรมทั้งหลายทั้งภายในทั้งภายนอกอยู่ พิจารณาเห็นธรรมเป็นเหตุเกิดในธรรมทั้งหลายอยู่พิจารณาเห็น ธรรมเป็นเหตุดับในธรรมทั้งหลายอยู่หรือพิจารณาเห็นทั้งธรรมเป็นเหตุเกิดทั้งธรรมเป็นเหตุดับในธรรมทั้งหลายอยู่หรือว่าภิกษุนั้นมีสติปรากฏอยู่เฉพาะหน้าว่าธรรมมีอยู่ก็เพียงเพื่ออาศัยเจริญญาณเจริญสติเท่านั้นไม่อาศัยตัณหาและทิฏฐิอยู่ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรๆในโลกภิกษุจึงชื่อว่าพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายคืออุปทานขันธ์ห้าประการอยู่อย่างนี้แลหมดขันธ์จบ